พี่โหน่งกับพี่เท่งเนี่ยมาตามหาลูกจริงๆอะครับ
ใช่ครับก็เขาหาว่าลูกพี่โดดเรียนไม่มาเรียนเขาก็เลยพาพี่มาที่นี่
ทำผู้หญิงท้องจริงฮะ
จับว่าไอ้ใครวะเนี่ย เอ๊ะหนูหนูแล้วลูกพี่เรียนตึกบริหารเหรอ
ใช่ครับ
ตึกบริหารอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ด้านหน้าสุดเลยครับผม
อ๋อแถวนู้นเหรอ
นี่เป็นรูปเพชรนะครับ
อ๋อที่เป็นรูปเพชรใช่ไหมตึกบริหารขอบใจมากขอบใจ
พี่ครับ อย่าทำนี้ครับผมอายครับ
กลับก่อนนะน้องๆกลับก่อนนะ
อาครับขอบคุณมากครับพี่โหน่งพี่เท่งครับขอยกมือให้อีกทีนะครับ น้องๆคนไหนอยากจะมาสัมผัสตัวเป็นๆนะครับสัมผัสได้เลย
คนนั้นไม่ใช่ปลาไหล กลับกลับวันวันนี้น้องวันนี้
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> ทางคุณเท่งจะพาน้องกลับไปด้วยครับอย่าลืมสิครับมาหาลูกชายครับมาหาลูกชายท่องไว้ท่องไว้
ครับขอบคุณมากครับ
อ้าวแล้วคุณเท่งคุณโหน่งมาหลังเวทีทำไมครับเนี่ย อ๋อจะขึ้นไปแจมครับเห็นดนตรีเขาเล่นอยู่อยากขึ้นไปแจมด้วยเป็นวงทันเวลาเลยไงเนี่ยคุณเท่งคุณโหน่ง แต่ดูคุณเท่งสิครับกลมกลืนราวกับพี่ปีศาจมาเล่นให้น้องเฟรชชี่ดูยังไงอย่างนั้น โอ้โหดูสิครับกระปรี้กระเปร่าผิดปกติ ดูท่าทางแกมีความสุขมากครับ ดูลูกจกแกซะก่อนครับคุณผู้ชม สุดยอด
สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ ดีใจมากนะครับที่ ได้มามหาลัยกรุงเทพนะครับจริงๆแล้ว ตั้งใจมาและคุณเทพก็จะพามาหาลูกชายคือลูกชายของผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก ไม่ใช่เอเพชร เออมีใครรู้จักลูกชายผมบ้างครับ มีใครรู้จักน้องเมียวงซิกบ้างครับ หยุดหยุดชีวิตหยุดอยู่ตรงนี้ โอ้นี่วัยรุ่นหมดเลยชื่อวงอะไรครับชื่อวงอะไรครับ อาวุโสอาวุโส วงอาวุโส ชื่อวงอาวุโสวงอะไรนะอาวุโสว่าใครวะเฮ้ย ชื่อวงเขา อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณน้องมากครับสวัสดีครับ
อ๋อที่แท้ขึ้นเวทีมาหาลูกนั่นเองครับแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครเห็นน้องเดียลูกชายของคุณโหน่งเลยครับ สุดท้ายสองหนุ่มของเราก็เลยต้องเดินดุมๆหาน้องเดียต่อไป
นี่ถามจริงที่พาผมมาหาลูกหรือพามาหาผู้หญิง
เดินกันมาทั้งวันแล้วครับก็ยังไม่เจอแต่ดูสีหน้าคุณเท่งเหมือนจะมีความสุขมากครับ แกกระซิบกับทีมงานว่าอยู่ได้ทั้งวันทีเดียวมหาวิทยาลัยนี้
เนี่ยตึกบริหารอ่ะ
เดินมาตั้งนานครับแล้วเมื่อไหร่จะเจอน้องเดียครับเนี่ย อ้าวแวะอีกแล้วครับลักษณะเหมือนจะแวะอีกแล้ว อย่าลืมนะครับมาหาน้องเดียนะครับไม่ได้มาเที่ยว อุ๊ยแล้วนั่นใครครับนั่น
เออดีอย่างเงี้ยตั้งตั้งใจเรียน
และที่ไม่ตั้งใจเรียนนี่ดูขวานี่ อะไรอะรุ่นนี้
นี่แหละครับน้องเดียลูกชายคุณโหน่งครับที่ทั้งโหน่งทั้งเท่งเดินหากันมาทั้งวัน
ผู้หญิงแล้วเหรอฮะ เอาให้มันจบก่อนดีกว่ามั้งไงน้อง ฮะ
ดูเหมือนคุณโหน่งจะยังไม่รู้นะครับนั่น
ไม่ขึ้นเรียนใช่ไหม ไอ้เนี่ย
อ้าว
อะไรนี่ลูก
มาทำไมเนี่ย
มาทำไมให้อายบ้านนาจะบ้าเลย นี่ไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ย
เอาแล้วนี่ นี่มาอะไรกันเนี่ยแล้วของมหาลัยเขายังเนี่ย
ผมถามว่าเดียวไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ
เพื่อนสาว
เรียกคุณพ่อด้วย โอ้โหนี่ทั้งมหาลัยเยอะแยะ ตักใจคนนี้เหรอ
ชอบของแปลก
ชอบของแปลกดูมันพูด
อ้วนเหรอลูก
ไม่ได้อ้วนหรอก
ฮะ อ๋อ นี่เนี่ย ไม่เรียนนี่
เรียนเนี่ยจะขึ้นเรียนแล้วเนี่ย
นี่ลุงเท่งพาพ่อมาหาเดียเนี่ยบอกว่าเดียไม่เรียนอะไรเมื่อคืนไปเทคอะไรน่ะ
จำคนผิดแล้ว
เออใช่ใช่ใช่เหลืองเหลืองอ่ะ
นะ
อะไรนะ
หาละ
เออเออใช่ใช่
มึงว่าอะไรนะจำใครผิดนะ
จำจำคนผิด
ฮะ
เมื่อคืนผมไม่ยาวอย่างเงี้ย
วิวิกไปเลยลูก
อันนี้ใครนี่ใครเคลียร์เลย
เพื่อนสาว
เพื่อนสาว
ลูกสะใภ้
ฮะใช้คำว่าลูกสะใภ้ โอ้โหไอ้นี่ชอบของแปลกจริงๆอะไรนะ เอาไปทำอะไรพันหนึ่ง
ให้เขา
ให้ผู้หญิง
โอ้เหมือนพ่อเลย ไอ้นี่เหมือนพ่อตลอด หาเงินได้ให้ผู้หญิงหมด
ไปลูกไปวันนี้สอบไม่ใช่เหรอ
นี่
ไอ้เคลียร์ยาวแล้วเรา
เฮ้ยเร็วเข้า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นสอบแล้ว
อ๋อสอบที่ห้องเหรอ
เอาสอบปากคำ นัดตำรวจเอาไว้
ไปลูกไปไปเรียนไปเรียนนี่เพื่อนใช่ไหม
อ๋อ
ยังใช้คำว่าคุณพ่ออีกเหรอ แต่พ่อเล่นเองใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห นี่ของห่วงเนี่ย
อะไรนะ
ห่วงนะเนี่ย
ผมห่วงด้วย
มามาไปเรียนลูกตั้งใจเรียนลูก
ไปเรียนกันเถอะค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนี้อย่าไปเรียนไปโรงแรมสิปะ
ช่วยกันติวค่ะ
ต้องช่วยกันติว
แม่นี่มาลุงขอติวด้วยป่ะ
โอ้ยอย่างนี้ลุงก็เอาเหรอเนี่ย
เพื่อนเพื่อนติวเป็นเพื่อนมึงเพื่อนเขานี่มาติวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปสอบลูกนะแล้วเย็นนี้เจอที่บ้านนะลูกนะ
เอาไปติวเอาไปติว
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะให้ฮอมารับโอเคไหม
โอเคโอเค
กลับเองดีกว่าเดี๋ยวลูกนะไม่มีที่จอดไปแล้วเดี๋ยวขึ้นไปสอบลูกนะตั้งใจเรียนแล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เออลูก ไปก่อนนะลูกนะทั้ง เพื่อนลูก ไปลูกตั้งใจสอบไปสวัสดีครับลูกครับสวัสดีครับสวัสดีลูกก่อนเพื่อนสวัสดีลูกชายก่อน สวัสดีก่อน
เขาสะกิดสะกิด
ไปลูกไป
กับพี่เท่ง
จ้าโอ้โหคุณพ่อ ฝากให้ทางนี้ทางนู้น
คุณผู้ชม
ไปพี่
จริงๆแล้วน้องเดียนั้นเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนครับวันนี้ก็มาสอบครับแต่คุณเท่งเนี่ยหาเหตุจะมาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนี่มากกว่าครับเลยแกล้งอ้างกับคุณโหน่งว่าน้องเดียเป็นเด็กไม่ดีโดดเรียนดูเป็นการผจญภัยที่มีความสุขเหลือเกินนะครับคุณเท่งคืนนี้ และเวลาของเราก็หมดลงพอดีครับสัปดาห์หน้ามาติดตามกันใหม่กับเท่งโหน่งผจญภัย